สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนกกุมลค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการถามไปเรื่อยค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาในหัวข้อใหม่ค่ะ หัวข้อที่เราจะมาสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ คือหัวข้อว่างานเอกชนกับงานข้าราชการ งานไหนที่ดีกว่ากัน ผู้ใหญ่หลาย ๆ คนจะชอบให้ลูกหลานตัวเอง แบบไปเป็นงานราชการดีกว่านะ นู่นนี่นั่นมีบำเหน็จมีบำนาญและมันดูมั่นคง แต่ยุคนี้มันมีความคิดก้าวหน้าอะไรใหม่ ๆ มากมาย และวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ผู้ใหญ่ที่เขาได้มีการทำงานแล้ว แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่รุ่นใหม่กว่ากันค่ะ และเราจะไปสัมภาษณ์เขาว่า ถ้าเขาสามารถแนะนำทุกคนได้ เขาจะแนะนำงานราชการหรือเอกชนที่ดีกว่ากัน แล้วก็จะให้เขามาบอกข้อดีและข้อเสียของเอกชนและข้าราชการค่ะ โอเคค่ะ เราไปรับชมและรับฟังสิ่งที่เขาจะพูดจะกล่าวพร้อมกันได้เลยค่ะ ไปค่ะ
ถ้าถามผอว่า เอ่อจะเลือกงานอะไรดีระหว่างงานราชการและก็งานเอกชนนะครับผอคิดว่า ถ้าเป็นผอนะครับผอจะบอกก่อนว่าข้อดีข้อเสียของ ข้าราชการกับงานเอกชนเนี่ยมันมีอะไรบ้างมาเดี๋ยวผอจะบอกว่างานข้าราชการก่อนแล้วกันนะฮะงานข้าราชการเนี่ยข้อดีอย่างไร งานข้าราชการคือเป็นงานที่เขาเรียกว่าเป็นเอ่องานที่ถาวร นะครับเป็นงานที่ เอ่อ คงทนนะครับ ต่อเพื่อนเลยนะฮะก็คือเราไม่สามารถที่ถ้าเราบรรสอบบรรจุมาเป็นข้าราชการได้แล้วเหล่านี้เราก็สามารถมีงานทำเราไม่ตกงานแน่นอนนะครับถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยเนาะ นะครับแล้วก็อะไรอีกข้อดีอะไรของข้าราชการอีกนะครับข้อดีก็คือนั่นแหละมันที่ผมบอกไปว่าพอบอกไปว่า บันดีนะข้าราชการเนี่ยมันดีมากนะครับหนึ่งคือได้มันที่บอกไปว่ามันเป็นงานที่คงทนถาวรแล้วก็เราได้ช่วยเหลือชาวบ้านได้ช่วยเหลือประชาชนทั่วไปอีกนะฮะส่วนข้อเสียของราชการคืออะไรข้อเสียของราชการไม่มีอะไรมากครับถ้าเรารู้จักเก็บเงินเพราะว่าข้าราชการเนี่ยเงินเดือนเขาจะน้อยนะฮะเงินเดือนจะน้อยเราต้องรู้จักประหยัดและอดออมนะฮะนี่คือถ้าเราจะเลือกที่จะทำงานราชการนะครับเนาะต้องรู้จักประหยัดอดออมเนาะนะครับส่วนถ้าเรามาเลือกงานเอกชนเนี่ยงานเอกชนคืองานที่เราต้องเป็นลูกจ้างนะฮะเป็นงานที่ไม่คงทนถาวรนะฮะก็เหมือนว่าถ้าเราหกสิบปีไปเนี่ยเราก็โดนออกถูกไหมครับถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยเราก็มีบำเหน็จบำนาญนะฮะแต่นี่คือถ้าหกสิบปีไปปุ๊บเขาก็ให้เราออกเราก็ไม่มีงานทำ นะฮะแต่ ก็คือข้อดีของเขาคือรายได้ของงานเอกชนเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากนะฮะเราต้องมาเปรียบเทียบกันว่าระหว่างงานราชการเนี่ยกับงานเอกชนเนี่ยอะไรดีกว่ากันนะฮะแต่ถ้าเป็นผอ.ถ้าสมมติเราสอบราชการยังไม่ได้แนะนำให้ไปทำงานเอกชนก่อนเพื่อที่จะกอบโกยเงินเหล่านั้นอะมาก่อนนะครับแล้วแล้วเราเข้าไปไล่สอบนะครับเพื่อบั้นปลายชีวิตเนี่ยพอเราสอบได้แล้วเนี่ย เราก็จะมีงานที่คงทนถาวรพอเราแก่ไปหกสิบปีใช่ไหมครับเราไม่มีงานทำแล้วเราก็ไม่ได้บำเหน็จบำนาญถูกไหมฮะก็เลยทำไมมันเป็นมาที่มาของพ่อแม่ทุกคนเนี่ยอยากจะให้สอบข้าราชการก็สิ่งเหล่านี้แหละครับเพราะว่าราชการเนี่ยมีสวัสดิการเยอะแยะมากมายเนาะทั้งในเรื่องของรักษาพยาบาลญาติเอ่อน้องลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็สวัสดิการในเรื่องของหลายๆอย่างด้วยกันนะครับนี่ก็คือข้อดีของการทำงานราชการเนาะเขาจะมีการช่วยเหลืออะไรมากมายหลังจากที่เราเกษียณไปแล้วนะฮะก็ยังมีการช่วยเหลืออยู่เนาะส่วนงานเอกชนเนี่ยเขาก็ ทุ่มเงินให้กับเรานะฮะให้ให้จำนวนมากเนาะเพราะว่าเราต้องกอบโกยเอาไว้เพราะว่าเอกชนเนี่ยเขาเขาเป็นนายทุนใหญ่นะครับเขามีเงินที่จะจัดจ้างในราคาที่ค่อนข้างจะสูงแต่ก็อาจจะไม่อิสระหน่อยเพราะว่าคือเหมือนเขาจ้างเรามาหมื่นห้าเนี่ยเราต้องทำให้เต็มที่นี่คืองานของเขาคือต้องทำให้เต็มที่เท่านั้นนะฮะก็เลยอยากให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองนะฮะถ้าเป็นผอเนี่ยผอก็จะเลือก เอ่อทำราชการก็ได้แต่ว่าเราต้องรู้รู้จักการประหยัดอดออมถูกไหมฮะแต่ถ้าเราเลือกเอกชนปุ๊บถ้าเราเฮ้ยเอกชนมันไม่ไม่ถาวรเราก็ลองทำเอกชนสักครึ่งชีวิตดูหรือพอเราสอบได้ปุ๊บเราก็เก็บเงินมีก้อนใหญ่ละเราก็ไปทำงานราชการนะฮะเนาะก็สามารถจะอยู่ได้จนแก่จนเฒ่านะครับก็มีเงินบำเหน็จบำนาญเหมือนที่ผอบอกไปเมื่อกี้นะครับเราก็สามารถลองเลือกดูนะครับว่าอะไรที่มันดีกับชีวิตเราถ้าเราทำจน งานนี้งานนึงจนแก่เราจะได้อะไรบ้างเรามามามาคิดดูนะฮะเนาะนี่สำหรับผอนะครับผอก็จะเลือกทั้งสองอย่างเลยไม่ว่าอะไรดีไม่ดีไม่กว่ากันนะฮะแต่ถ้าเป็นผอเลือกเอาจริงๆนะถ้าผอเลือกผอก็จะเลือกทำงานเอ่อเอกชนก่อนแล้วก็ทำงานราชการเพราะว่าราชการเขาก็ถาวรในเรื่องของอนาคตนะฮะโอเคครับผม
โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้ทราบคำตอบนะคะว่างานราชการและงานเอกชนอันไหนดีกว่ากันและเขาจะแนะนำอะไรยังไงทุกคนก็ได้ทราบคำตอบไปแล้วนะคะแต่วันนี้จะไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะจะมีสัมภาษณ์หัวข้อเรื่องหนึ่งค่ะเราจะเป็นหัวข้ออะไรนั้นเราต้องรอติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งค่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปอย่าลืมติดตามชมนะคะว่าสัมภาษณ์ครั้งต่อไปจะเป็นสัมภาษณ์อะไรค่ะสวัสดีค่ะ